เลยนะครับ ต่อไปอีกคนหนึ่ง นะเด็กหญิงอะไรนี่ถามมาเด็กป.3 ถามมา ดำริชอบคืออะไรคิดชอบคืออะไร คืออันเดียวกันนี่แหละดำริกับคิด นี่คืออันเดียวกัน ภาษาบาลีก็คือสัมมาสังกัปโปสัมมาสังกัปปะแปลว่าความคิดชอบความคิดถูกต้องความดำริถูกต้องความคิดโดยมากในความรู้สึกของพวกเราทั่วไปมันจะอยู่คล้ายๆอยู่ในหัวสมองเราแต่ความจริงมันไม่อยู่ในหัวสมองมันอยู่ในใจ แต่เวลาเราจะรู้สึกเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนมันคิดอยู่ในแถวแถวหัวสมองเราอันนี้เป็นความรู้สึกเฉยๆแต่จริงๆมันคิดในใจเรานี่แหละ คิดอยู่ในใจ นะอันนี้ ความดำริชอบหรือความคิดชอบก็คือความคิดความนึกความตรึกในใจของเรานี่แหละมีอยู่3ความคิดที่มันถูกต้อง ความคิดที่1เรียกว่าเนกขัมมะสังกัปปะคือคิดจะออกจากโลกคิดจะทิ้งสิ่งนั้นคิดจะทิ้งสิ่งนี้คิดจะไม่เอาอันนั้นคิดจะไม่เอาอันนี้อันนี้ถูก ถ้าคิดจะเอามันผิดนะคิดจะออกนี่มันถูก คิดจะออกยังไม่ต้องออกจริงนะคิดจะออกเฉยๆเช่นว่าเรามีลูกเราก็คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้อง จากลูกไปฉะนั้นต้องเลี้ยงลูกให้ดีไว้ส่งเขาเรียนหนังสือพอเขาเรียนจบเราจะได้ปล่อยเขาไป นะ ไม่ได้คิดจะอยู่กับเขาตลอดไปไม่ได้คิดจะให้เขามาดูแลเรายามแก่ชราหรือมาเผาเราตอนเราตายไม่ต้องคิด คิดอย่างนั้นมันผิดเพราะเดี๋ยวเขาไม่มามันจะเครียดแต่ถ้าคิดที่จะออกจากเขาแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีพอถึงเวลาก็ปล่อยเขาไปเขาจะมาไม่มาเรื่องของเขาเราก็จะไม่ทุกข์ อันนี้เนกขัมมะสังกัปปะคือความคิดจะออกไม่ว่าเรื่องใดๆก็คิดออกได้หมด เช่น เราไปที่ทำงานเราทำงานเราก็คิดจะออก ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาออกเราจะออกเวลาอายุเท่านี้เท่านี้ถึงเวลาเกษียณเราจะได้ออก พอเราไม่คิดจะเอาตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เวลามีคน มา ต่อสู้กับเราเรื่อยๆขาเก้าอี้เราเราก็จะไม่ต้องต่อสู้กับเขาเพราะเราไม่คิดจะเอาอยู่แล้วเราคิดจะออกเมื่อถึงเวลาฉะนั้นใครอยากเกินหน้าเกินตาเราก็เชิญเขาไปเถอะใครอยากชนะก็ชนะไปเราก็จะไม่ต้องทำทุจริตเพราะว่าเราคิดจะออกเราก็จะไม่ทุกข์เวลาที่คนอื่นเขาได้ตำแหน่งสูงกว่าเราก็จะไม่ทุกข์เลย คนอื่นได้ดีกว่าก็จะไม่ทุกข์เลย นะอันนี้ ที่ทำงานก็ใช้ได้จนกระทั่งถึงที่บ้านของเราก็เหมือนกัน ก็คิดเอาไว้ก็ได้ว่าวันหนึ่งเราก็จะออกจากบ้านนี้ วันไหนไม่ทราบ วันตายก็ได้นะแต่ต้องออกแน่นอนมันเป็นอย่างนั้นแหละ บางท่านออกก่อนตายก็ยิ่งดีนะอย่างตอนนี้พวกเรามาปฏิบัติธรรม ก็เป็นความคิดออกชนิดหนึ่ง ซึ่งถูกต้องแล้วคิดออกมาฝึกตัวเอง เราไม่ได้คิดจะอยู่ที่นี่ตลอดไปฉะนั้นซ้อมไว้ตอนนี้ออกได้2วันต่อไปจะออกได้3วัน7วันต่อไปจะออกได้ ตลอดชีวิต อย่างนี้พอเข้าใจไหมคิดจะออกนี้มันถูกถ้าคิดจะเอาคิดจะอยู่ตลอดไปนั้นผิด การคิดจะอยู่ตลอดไปนั้นมันไม่ใช่ความจริงเพราะว่าไม่มีใครอยู่ตลอดไป ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้านั่นเอง ฉะนั้น เราจึงต้องคิดที่จะออกนะเช่นท่านมาปฏิบัติธรรมนี้ ก็ต้อง คิดจะกลับบ้านจึงจะถูกต้อง นะ เราก็รู้จักว่าเรามาปฏิบัติแค่2 คืน 3 วันเท่านั้นเองเดี๋ยวมีเวลานิดเดียว พอถึงเวลาเราก็จะได้กลับบ้านแล้วฉะนั้นเราต้องตั้งใจปฏิบัติเพราะมีเวลาจำกัด นะคิดจะกลับนี่มันถูกต้อง ถ้าไม่คิดจะกลับนั้นมันผิดเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาให้กลับถ้าเราไม่อยากจะกลับไม่คิดจะกลับเขาก็ไม่มีข้าวให้กิน มันก็ลำบากนะสรุปแล้วก็คิดจะออกจึงถูกต้อง จนกระทั่งร่างกายของเรานี้ ที่กายตัวเราหรือจิตมาอาศัยกายอยู่ชั่วคราวนี้ ถึงเวลาก็ต้องทิ้งเข้าไปเพราะเป็นเครื่องมือที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องออกจากร่างนี้ไป ถ้าเราไม่คิดจะออกเราก็จะเครียดจะทุกข์และเขาจะบีบเราจนออกจนได้ ทุกเรื่องมันเป็นอย่างนี้หมดนะ นี่คิดที่ถูกต้องข้อที่หนึ่งเรียกว่าเนกขัมมะสังกัปปะ คิดถูกต้องข้อที่สองก็คืออัพยาปาทสังกัปปะ คิดหรือดำริ ที่ไม่มีความพยาบาทเจือปนอยู่ ไม่มีความ หวังร้ายประสงค์ร้ายเจือปนอยู่ในความคิดไม่มีความคิดที่เป็นศัตรูไม่มีความคิดให้เขาอายุสั้นให้เขาพินาศฉิบหายล่มจมให้ผีดึงพุงมันให้สวดให้ตายให้ขาด ไม่มีความคิดนี้อยู่ใน ความคิดไม่มีสิ่งเหล่านี้ อยู่ในอันนั้นก็คือความคิดเมตตานั่นเอง มีความหวังดีปรารถนาดีกับทุกคน เอาความหวังดีไปใส่ให้เขา ขอให้อายุยืนเห็นหน้าปุ๊บขอให้อายุยืนนะขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เจอแต่ของดีๆขอให้ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขอให้บรรลุธรรมขอให้ อะไรก็ว่าไปเอาแต่ของดีๆไปใส่ให้เขา ไม่เอาของไม่ดีไปใส่ ถ้าเอาของไม่ดีไปใส่มันก็คิดผิดเช่น ขอให้มันป่วยตาย จริงๆเขาจะป่วยไม่ป่วยเป็นเรื่องของเขาแต่ความคิดของเรานี่มันไม่ดีเอาสิ่งร้ายๆไปยัดเขาไป ถ้าความคิดที่ดีความคิดที่ถูกต้องก็คือความคิดเมตตา เป็นเพื่อนเป็นมิตรมีแต่ความหวังดีใส่ให้ไป เช่นเราคิดกับลูกของเราเนี่ย ขอให้เขาเรียนจบขอให้ได้ทำงานดีๆขอให้มีครอบครัวที่ เหมาะสมอะไรก็ว่าไปอันนี้ ความคิดที่ถูกต้องข้อที่สองเรียกว่าอัปยาปาทสังกัปปะ ต่อไปความคิดที่ถูกต้องข้อที่สามเรียกว่าอวิหิงสาสังกัปปะคือความคิดไม่เบียดเบียน มีแต่คิดช่วยเหลือกัน ไม่คิดเอารัดเอาเปรียบไม่คิด ถือโอกาสที่เรามีอำนาจกว่า โตกว่าใหญ่กว่าแล้วเบียดเบียนคนอื่น มีแต่คิดช่วยเหลือ นะเพราะพวกเรานี้ก็ต้องมีเรื่องให้ช่วยเหลือคนอื่นได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติอาจจะกำลังเยอะกว่าเขาก็ช่วยคนกำลังน้อยกว่าเงินเยอะกว่าเขาก็ช่วยคนเงินน้อยกว่า นะ เก่งกว่าเขาในเรื่องนี้ก็ช่วยคนที่ไม่เก่งอย่างนี้เป็นต้น นะเรียกว่าความคิดที่ถูกต้อง ส่วนถ้าความคิดว่าแหม เรามือยาวกว่าเราสาวเอา มันมือสั้นมันไม่ต้องเอาอันนี้ผิด มันเบียดเบียนกัน แต่ถ้าเป็นความคิดที่ถูกต้องคือคิดช่วยเหลือเรียกว่ากรุณา อย่างนี้นะ นี่คือความดำริชอบหรือความคิดชอบมี3อย่างนี้แหละ อันที่1ก็คือเนกขัมมะสังกัปปะ2อัพยาปาทะสังกัปปะ3อวิหิงสาสังกัปปะ นะที่พวกเราท่องในอริยมรรคมีองค์8ไปเมื่อกี้นี้จำได้ไหม นั่นแหละ นะจะมีความคิดที่ถูกต้องเป็นส่วนหนึ่งขององค์มรรค8ถ้าคิดถูกมันก็จะไม่เป็นทุกข์ถ้าคิดผิดมันก็จะเป็นทุกข์นะฉะนั้นอย่าลืมพากันปฏิบัติให้ตรงอริยมรรค เห็นถูกก็จะไม่ทุกข์คิดถูกก็จะไม่ทุกข์มีศีลมีสมาธิก็จะไม่ทุกข์หลักมันมีเท่านี้แหละนะอันนี้นะครับ เอาละวันนี้บรรยายและตอบปัญหาก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ